สวัสดีปีใหม่จ้า พี่ๆน้องๆทุกคนจ้า ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา แล้วก็เฮ็ดช่อง YouTube ให้ปังๆ คลิปได้แสนวิวล้านวิวกันทุกคนนะจ้า ตอนนี้อยู่กับช่องสาวนุชพาเฮ็ดพาชิมเนาะจ้า มื้อนี้สาวนุชจะพามาเที่ยวเด้อค่ะ อ่างจุกค่ะ อยู่อำเภอระยองเด้อค่ะ เอ้ย อยู่จังหวัดระยองเนาะค่ะเนาะ อำเภอแกลง จังหวัดระยองจ้า แคมปิ้งคนเหล็กเด้อจ้า นี่จ้า บรรยากาศรอบๆอ่างเนาะค่ะ สาวนุชมาถึงสาวนุชก็เล็งเลยนะคะทุกคนจ้า
ได้ แต่อุ่นมันจะลดความอ้วนบ้างไง ว่าฉันอ้วนเกินไปแล้วฉันร้อน
ที่เห็นอยู่ตรงข้างอ่างนั่นจะมีโต๊ะ
ไขมันละลายอย่างเงี้ยเหรอยูน
มีม้านั่ง เป็นเจ็ดแปดโตพู้นเด้อจ้าทุกคน
เป็นเป่าเป็นอะไร
สาวนุชเล็งไว้แล้วว่าเดี๋ยวค่ำๆมาสาวนุชจะไปนั่ง
ฮะเป็นเป๋าเป็นเป๋าร้อนค่ะ เป็นเป๋าไม่มีฟันเฉยๆหรอกลิ้นห้อยอ่ะ
จะไปนั่งไลฟ์สดอยู่ริมอ่างเด้อจ้าทุกคนจ้า
ไม่เคย นึกถึงบ้านยายจิตดิ
วางแผนไว้แล้ว อ่านเกมไว้เรียบร้อยแล้วจ้า และนี่คือภาพบรรยากาศเนาะค่ะ อากาศก็
ควรจะเป็นเก้าอี้นะ
บ่ถึงกับว่าอบอ้าวเนาะค่ะ เพราะว่ามีลมเย็นสบายสบายจ้าทุกคน
มันมีที่บังตรงนี้
เป็นใดคะบรรยากาศนั่นเนาะ น่านั่งไลฟ์สดเนาะจ้ะเนาะ เราเป็นยูทูบเบอร์เราก็จะอ่านเนาะค่ะเนาะว่า เออ หม้องใดเป็นตานั่งไลฟ์สดว้า เก็บหลักกิโลกันไปเนาะค่ะ นี่คือภาพบรรยากาศเนาะค่ะ
มีตื้นๆแต่ผมว่ามันไม่ยากเลยนะ
นี่ก็คือเต็นท์ที่ ที่สาวนุชกับ พี่ๆน้องๆนะคะ พากันกาง กางเต็นท์ไว้แล้วนะคะทุกคน เป็นใดคะทุกคนตัดภาพมาตอนแลงตอนบ่าย <laughs> หม้องที่สาวนุชว่าสาวนุชจะไปนั่งไลฟ์สด ไอ้ อยู่ริมอ่างเนาะค่ะ เป็นไปบ่ได้แล้วค่ะ เพราะว่ามีการจองเต็นท์กางเต็นท์เต็มไปหมดทุกคนเลยเนาะค่ะ เต็มไปหมดสถานที่ตรงนั้นเลยค่ะ บ่มีแม้แต่หม้องว่างที่สิให้สาวนุชแทรกตัวไปนั่งไลฟ์สดได้นะคะ แล้วก็เพิ่นก็เปิดเพลง เสียงดังนำเนาะค่ะ แล้วก็นี่สาวนุชตื่นมาตีสองนะคะทุกคน มาถ่ายคลิปวิดีโอนี่จ้ะ อยากให้ได้ยินเสียงเนาะค่ะ แต่ว่าก็เปิดบ่ได้จ้ะ เพราะมีเสียงเพลงอยู่ ตีสามแล้วเขาเจ้าก็ยังกินยังเล่นกันอยู่เลยเนาะค่ะ แต่ว่าไอ้ตรงที่สาวนุชมาพักนี่ รีสอร์ท หลังที่สาวนุชอยู่นี่คือนอนแล้วจ้ะ นอนกันตั้งแต่เที่ยงคืนจ้ะ สาวนุชก็สลบสลายตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วจ้ะ บ่ได้เมาเด้อค่ะทุกคน เพราะว่าแอลกอฮอล์นี่บ่ลง หาท้องเลยจักนิดเลยจ้ะ บรรยากาศ อากาศเย็นสบายจ้า นี่คือบรรยากาศที่สาวนุชมาพักนะคะ กางเต็นท์อยู่แคมปิ้งคนเหล็กจังหวัดระยองนะคะ อำเภอแกลงนะคะ นี่จ้า นี่นะคะคือ รีสอร์ทที่สาวนุชจองไว้นะคะ เดี๋ยวจะพาย่างมาข้างหน้านะคะ เงียบค่ะ เงียบ แล้วก็ลมเย็นสบายมากเลยจ้ะ มาถ่ายบรรยากาศที่พี่ๆน้องๆยังพากันเล่นพากันม่วนอยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะ ที่ตรงข้ามที่ว่าสาวนุชว่าจะไปนั่งไลฟ์สดจ้ะ เพิ่นก็ยังเล่นยังม่วนอยู่นะคะทุกคน ชมภาพบรรยากาศไปนะคะยามมื้อคืน กับปีนี้ก็เป็นปีที่มีความสุขอีกปีหนึ่งค่ะ ได้มาเที่ยวกับพี่กับน้องนะคะ กับญาติกับครอบครัวค่ะ เพิ่นก็พามาซุปีเนาะค่ะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ มีแต่คนน่ารัก ใจดีกันทั้งนั้นเลยจ้ะทุกคน นี่จ้า บรรยากาศสวยๆที่สาวนุชเอามาฝากพี่ๆน้องๆชาว YouTube กันนะคะ บรรยากาศเย็นสบายค่ะ ราคาบ่แพงนะคะทุกคนจ๋า สามพัน ค่ะ คืนละ สามพัน มีที่กางเต็นท์ให้เราด้วย มีหม่องล้างจาน มีห้องน้ำส่วนตัวค่ะ เย็นสบาย แล้วก็เป็นส่วนตัวมากๆเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ คือภาพบรรยากาศที่สาวนุชมาพักผ่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจสาวนุชแล้วก็มาชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนให้สาวนุชนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่มาให้กำลังใจสาวนุชพาเฮ็ดพาชิมจ้า ฝากช่องน้อยๆไว้กับทุกคนนำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณมากเลยค่ะ